พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดตัวพิธีกร Ep.5 หล่อหล่อน้องไอติม Ep.5 กาลครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลย พะนะว่า แล้วก็โพสต์รูปพิธีกร ติดป้ายชื่อว่าไอติมหล่อหล่อหล่อแบบบ่ปรึกษานายกรัฐมนตรี โอ้ย คนหยังมาหล่อกะดอกกะเดี้ย อยากปั้นข้าวบายจะค่ำเด้เนาะ <laughs> โอ้ย หน้าตาดีๆ จังซี่ ยามขี้ได้เบ่งบ่ได้สู้ ยามขี้ได้เบ่งบ่ได้โชว์ มาตาดีคักแท้อีพ่ออีแม่ข้อยเอ๋ย บัดนี้ว่า พอแต่อันผู้ใหญ่บ้านโพสต์ลงไปเนาะ ถึงเอฟซี แม่ฮ้างนางไม้ ผู้สาวใหญ่ผู้สาวน้อย โพสต์คอมเมนต์ คอมเมนต์กันมาแตกโคบโคบ โอ้ย หล่อจังซั่น หล่อจังซี่ ป๊าด ปูดปี๊ด สะออนนะพี่น้องเอ๋ย คนหยังมาหล่อกะดอกกะเดี้ยแท้ เขาเจ้าว่าเป็นโฆษก เป็นพิธีกรประจำวงดนตรีของอันโรงเรียนประโคนชัยจังหวัดอันบุรีรัมย์พะนะว่า เป็นนักร้องพร้อม เป็นพิธีกรพร้อม โอ้ย ความสามารถมากมายหลายเติบพี่น้องเอ๋ย แถมหน้าตาดี หน้าตาแบบระดับพระเอกเกาหลี แบบพระเอกหนังไทยพร้อม รูปหล่อพอรวย งัวควายกินน้ำเป๊ปซี่บ่บุนี่ <laughs> รูปทางดังคมขาวอ่อนล่อนปานลูกเก๊กขาวปานไข่ปอกขาวปานดอกฝ้ายพี่น้องเอ๋ย บัดนี้นี่ คนก็พากันไปคอมเมนต์เด้เนาะ โอ้ย ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อ เห็นซื้อบัตรเลย เห็นหน้าพิธีกรต้องซื้อด่วนเลย บุรคนเนาะ โอนนะบัตรนาว โอนด่วนเลย พะนะว่า อยากเบิ่งพิธีกรหล่อคักหล่อแน่อีแม่ข้อยเอ๋ย เฮ้ยเนาะเฮ้ย ปานนั้นผู้ลางคนเอฟซีข้อยเล่าว่า ไปแม่พ่อใหญ่อึ่ง ไปสมัครเป็นพิธีกรในแม่ พะนะว่า คันข้อยไปสมัครข้อยก็ตกกระป๋องเท่านั้นละ <laughs> โอ้ย ข้อยจะสมัครสิได้ไปก้อยเขาเจ้า โอ้ย เขาเจ้าละหล่อกะดอกกะเดี้ย อีพ่ออีแม่ข้อยเอ๋ย บักหล่าคำแพงแตงเน่ากินข้าวกับหยังมาหล่อคักแท้ <laughs> อ่อนซ้อนพี่น้องเอ๋ย ข้อยคือสิบ่สู้ดอกเด้อ ให้ข้อยเป็นสมัครเป็นพิธีกร โอ้ย คันแม่น 30 ปี ว่าง 30 ปีขึ้นหลัง โอ้ย ไอติมกับไอติมเถอะพ่อย พ่อไออึ่งละจะหนาววะ <laughs> พ่อก็เฮ็ดงานอยู่โรงน้ำแข็งก็เลยต้องหนาว ว้าย ตอนเป็นบ่าวน้อยก็หล่อคือสิตายนี่ตั๊ว ปะโถ รูปทางดังคมทุน <laughs> ผู้ใดสิว่าเจ้าของผู้ฮ้ายจักเทื่อ คันว่าเจ้าของผู้ฮ้ายผูกคอตายแต่โดนแล้วพี่น้องเอ๋ย แยงแว่นยามมื้อเช้า แยงกระจกยามมื้อเช้า ปะโถ อึ่งติในโส ปะโถ อึ่งติในโส ข้าข้อยเป็นผู้หญิงข้อยสิข่มขืนเจ้าของซุมื้อโลด <laughs> แต่เป็นบ่าวน้อย เว้ย ข้อยหน้าตาดีคือสิตายนี่ตั๊ว โอ้ แต่ตอนนี้ยอมแพ้ไอติมบักหล่า พ่อลุงอึ่งยอมแพ้ หล่อคักหล่อแน่อีแม่ข้อย เข้าไปเบิ่งเด้อ Ep.5 กาลครั้งหนึ่งคิดถึงจังเลย ซื้อบัตรซื้อตั๋วด่วนนะคะ <laughs> มื้อนี้มาเปิดโตพิธีกรในผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายโตเกียวมิวสิก สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผู้ข้าแหน่เด้อ เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ